เริ่มแล้วค่ะสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะคะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนนะคะ ลงทะเบียนเป็นวันแรกผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ค่ะ ซึ่งสำหรับประชาชนผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ท่านก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นต้นไปซึ่งลงทะเบียนนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ค่ะ โดยเข้าไปอ่านแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลค่ะ แล้วก็ยืนยันรหัส โอ ที พี ที่ได้รับนะคะ จากนั้นรอ เอส เอ็ม เอส ค่ะ แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน หลังจากยืนยันการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ทำการดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็ติดตั้ง และยืนยันตัวตนนะคะ บนแอปเป๋าตังค่ะ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมี G-Wallet นะคะ เพื่อที่จะเตรียมการใช้จ่ายสำหรับโครงการค่ะ ขณะที่ผู้ใช้รายเก่านะคะ ที่ท่านเคยได้รับสิทธิ์ในเฟสที่ หนึ่งถึงสี่ แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ เพียงแค่ต้องเข้าไปกดรับนะคะ หลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขนะคะ บนแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ เจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ ก็จะได้รับสิทธิ์นะคะในเฟสที่ ห้า ซึ่งจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์จองโรงแรมที่พักนะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ค่ะ โดยประชาชนนะคะ ก็จะเริ่มเข้าพักค่ะ ได้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ตามระยะเวลาดำเนินโครงการค่ะ ทางนี้นะคะ ท่านก็สามารถนะคะที่จะจองได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ และใช้สิทธิ์เข้าพักหรือเช็คอินได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เพื่อที่จะเช็คเอาท์นะคะ ในวันที่ สามสิบ เมษายน ซึ่งเป็นวันสิ้นสุดโครงการค่ะ โดยสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะคะ ก็มีจำนวนสิทธิ์ทั้งสิ้นค่ะ ห้าแสนหกหมื่น สิทธิ์ ผู้เข้าร่วมโครงการแต่ละคนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์สูงสุด ห้า สิทธิ์ต่อคน โดยไม่นับรวมสิทธิ์ที่ใช้ในระยะก่อนหน้า โดยรัฐบาลค่ะจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายโรงแรมที่พักร้อยละสี่สิบ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องหรือคืน สูงสุด ห้า ห้องหรือ ห้า คืน และสนับสนุนนะคะ e-voucher จำนวน หกร้อย บาท ใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารและค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ โดยชำระเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะตัดจากคูปองค่ะ ทั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับโครงการนะคะ ได้ที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ค่ะ